สวัสดีค่ะทุกคน หากคุณเป็นผู้ชายที่อายุเกิน หกสิบ ปี และกำลังมองหาวิธีที่จะเพิ่มความแข็งแรงของการแข็งตัว รวมถึงความมั่นใจในชีวิตคู่ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคที่ใช้เวลาแค่ สาม นาทีต่อวัน ที่สามารถช่วยคุณได้จริงๆนะคะ ผมคือ แพทย์หญิง กัญณิชา ปรีชากุล แพทย์เฉพาะทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะ และระบบสืบพันธุ์ที่มีประสบการณ์การรักษามากกว่า ยี่สิบ ปี และวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยได้จริง ไม่ใช่ยาวิเศษหรือสูตรลับอะไร แต่เป็นการออกกำลังกายที่ถูกต้อง ตามหลักการแพทย์ค่ะ ก่อนอื่นเลย ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ จากประสบการณ์การรักษามากว่า ยี่สิบ ปีของผม พบว่าผู้ชายเกือบทุกคนที่อายุเพิ่มขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานของอวัยวะเพศ บางคนรู้สึกอายที่จะมาปรึกษาหมอ บางคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัย แต่จริงๆ แล้วมันมีวิธีจัดการที่ดีกว่านั้นค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง เบาหวาน สุขภาพหัวใจ และหลอดเลือด ความเครียด หรือแม้กระทั่งยาบางชนิดที่คุณกินอยู่ ล้วนส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะเพศทั้งสิ้น ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังถามว่าการออกกำลังกายแบบนี้มันคืออะไร ใช่ไหมคะ ผมจะอธิบายให้ฟังนะคะ มันคือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกราน หรือที่เรียกกันว่า Kegel Exercise ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการออกกำลังกายแบบนี้เป็นของผู้หญิงอย่างเดียว โดยเฉพาะหลังคลอดบุตร แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญกับผู้ชายมากๆ เลยนะคะ จากสถิติที่ผมพบในคลินิก พบว่า เจ็ด ใน สิบ คนของผู้ชายวัยกลางคนขึ้นไป ไม่รู้เลยว่าการออกกำลังกายแบบนี้มันช่วยเรื่องการควบคุมการปัสสาวะ สุขภาพต่อมลูกหมาก และที่สำคัญที่สุดคือความแข็งแรงของการแข็งตัวค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนการออกกำลังกาย ผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่า กล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานมันอยู่ตรงไหน และทำงานอย่างไร เพราะหลายคนที่มาปรึกษาผม บอกว่าไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังปัสสาวะอยู่ แล้วพยายามหยุดกลางคัน หรือลองนึกว่าคุณกำลังอั้นลมออกจากทวารหนัก กล้ามเนื้อที่คุณใช้หดเกร็งและยกขึ้นนั่นแหละค่ะ คือกล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกราน มันเริ่มจากกระดูกหัวหน่าวไปจนถึงกระดูกก้นกบ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมากคือ หลายคนไปเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง ต้นขา หรือก้น แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่นะคะ มันเป็นการหดเกร็งที่ลึกเข้าไปข้างใน มีความรู้สึกเหมือนยกขึ้น คุณสามารถลองทำตอนนั่ง นอน หรือแม้กระทั่งยืนก็ได้ค่ะ มาดูกันต่อว่าทำไมการออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนนี้ถึงสำคัญกับเรื่องของความแข็งตัว ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ กล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานของคุณ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่เรียกว่า bulbocavernosus และ ischiocavernosus เมื่อมันแข็งแรงและทำงานได้ดี มันจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องสูบฉีดน้ำ เวลาที่อวัยวะเพศแข็งตัว เลือดจะไหลเข้าไปในเนื้อเยื่อที่เป็นฟองน้ำภายในอวัยวะเพศ และเพื่อให้มันแข็งได้นานและแข็งแรง เลือดที่เข้าไปนั้นต้องถูกกักเอาไว้ค่ะ กล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานจะช่วยบีบหลอดเลือดดำที่จะพาเลือดออกจากอวัยวะเพศ กระบวนการนี้เรียกว่า venous occlusion ซึ่งสำคัญมากในการรักษาความแข็งและความแข็งแรงไว้ได้นานค่ะ ยิ่งกล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานแข็งแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งกักเลือดได้ดีเท่านั้น ทำให้ความแข็งและความทนทานดีขึ้นอย่างมาก มันก็เหมือนการสร้างฐานรากที่แข็งแรงให้กับบ้าน ทุกอย่างที่อยู่ข้างบนก็จะทำงานได้ดีขึ้น มีเสถียรภาพและแข็งแรงมากขึ้นค่ะ หากคุณกำลังรับชมอยู่จากไหน ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต หรือจังหวัดไหนก็ตาม ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะคะ ผมอยากรู้ว่าพี่น้องที่ติดตามช่องของเรามาจากไหนบ้าง จะได้ทักทายกันในคลิปหน้าค่ะ ผมรู้สึกดีใจมาก ที่เราเป็นชุมชนที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพของผู้ชายด้วยกัน นอกจากเรื่องของการกักเลือดแล้ว การออกกำลังกายแบบนี้ยังช่วยเพิ่มความไวของเส้นประสาท และการประสานงานในบริเวณอุ้งเชิงกรานอีกด้วยค่ะ ลองนึกภาพเหมือนการปรับจูนเครื่องดนตรี เมื่อเส้นประสาททำงานได้ดีขึ้น ความรู้สึกก็จะดีขึ้น การควบคุมก็ดีขึ้น และการแข็งตัวก็จะตอบสนองได้ดีขึ้น และแข็งแรงขึ้น เมื่อคุณต้องการ สิ่งนี้ไม่ได้แปลว่าแค่ความแข็งเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงความรู้สึกที่ดีขึ้นในช่วงสุดยอด และความพึงพอใจในชีวิตคู่ โดยรวมด้วย ตอนนี้หลายคนอาจจะกำลังคิดว่า แล้วมันจะช่วยให้ขนาดใหญ่ขึ้นด้วยไหม ผมต้องบอกความจริงตรงๆเลยนะคะ การออกกำลังกายไม่สามารถเพิ่มขนาดทางกายวิภาคได้ค่ะ แต่สิ่งที่มันทำได้คือ การทำให้อวัยวะเพศของคุณทำงานได้เต็มศักยภาพที่สุดที่มันมีอยู่แล้ว การไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้น ความแข็งที่ดีขึ้น และการควบคุมที่ดีขึ้น จะทำให้การแข็งตัวสมบูรณ์ และเต็มที่กว่าเดิม ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่แข็งแรงกว่า และทำงานได้ดีกว่าค่ะ และที่สำคัญ ประโยชน์ของมันไม่ได้จบแค่เรื่องการแข็งตัวเท่านั้น กล้ามเนื้อ พื้นอุ้งเชิงกรานที่แข็งแรง ยังช่วยเรื่องการควบคุมกระเพาะปัสสาวะได้ดีขึ้น ช่วยแก้ปัญหาเรื่องปัสสาวะหยดหลังเสร็จปัสสาวะ หรือความรู้สึกเร่งด่วนที่ต้องการปัสสาวะ และที่น่าสนใจมากคือ มันยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องการหลั่งเร็วเกินไปได้อีกด้วย ด้วยการให้คุณควบคุมกระบวนการหลั่งได้ดีขึ้น มันจึงเป็นประโยชน์รอบด้านจริงๆ สำหรับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้ชายทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ นั่นคือ กิจวัตร สาม นาทีต่อวันที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ คำสำคัญคือความสม่ำเสมอนะคะทุกคน กิจวัตรนี้ออกแบบมาให้ทำได้ง่าย สอดแทรกเข้าไปในชีวิตประจำวันได้ และได้ผลดีมากๆ ตั้งเป้าไว้ที่ สาม นาที วันละครั้ง คุณสามารถทำได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั่งทำงาน ตอนขับรถ หรือแม้กระทั่งตอนดูทีวี กุญแจสำคัญคือความสม่ำเสมอ เพราะเหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ กล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานของคุณ ก็ต้องการการออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อให้แข็งแรงและทำงานได้ดีที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การหดเกร็งแบบช้า หนึ่ง นาที เราจะเริ่มด้วยสิ่งที่ผมเรียกว่า การหดเกร็งแบบช้า หดเกร็งกล้ามเนื้อพื้น อุ้งเชิงกรานอย่างนุ่มนวล ยกมันขึ้น กลั้นไว้ สาม ถึง ห้า วินาที รู้สึกถึงการบีบนั้นจริงๆนะคะ จากนั้น และนี่คือจุดสำคัญมาก ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ เป็นเวลาเท่ากัน อย่าเพิ่งรีบผ่อนคลาย การปล่อยวางอย่างสมบูรณ์นั้นสำคัญพอๆกับการหดเกร็งเลยนะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดี และกล้ามเนื้อได้พักผ่อน ทำซ้ำ สิบ ถึง สิบสอง ครั้ง ขั้นตอนนี้จะช่วยสร้างความทนทานและการควบคุมค่ะ ขั้นตอนที่สอง การกระพริบอย่างรวดเร็ว หนึ่ง นาทีต่อไปคือการกระพริบอย่างรวดเร็ว ซึ่งเน้นที่ความเร็วและการตอบสนอง หดเกร็งและผ่อนคลาย กล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานอย่างรวดเร็ว คิดว่ามันเป็นการกระพริบอย่างรวดเร็ว หรือการยกขึ้นลงอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง เหมือนสวิตช์ไฟที่เปิดปิดอย่างรวดเร็ว ทำแบบนี้ประมาณ หนึ่ง นาที โดยเน้นที่การหดเกร็งอย่างรวดเร็ว และปล่อยวางอย่างสมบูรณ์และรวดเร็วหลังจากแต่ละครั้ง สิ่งนี้ช่วยกับการตอบสนองที่รวดเร็วที่จำเป็นสำหรับการแข็งตัวที่แข็งแรงค่ะ ตอนนี้ผมอยากถามคำถามสำคัญ เพื่อสร้างคอนเทนต์ที่ดีกว่านี้ให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณกังวลมากที่สุดคืออะไร พิมพ์เลข หนึ่ง ถ้าคุณต้องการปรับปรุงความแข็งของการแข็งตัว หรือพิมพ์เลข สอง ถ้าคุณต้องการปรับปรุงการควบคุมการปัสสาวะ ข้อมูลนี้จะช่วยให้ผมเข้าใจได้ดีขึ้น ว่าทุกคนต้องการข้อมูลแบบไหนค่ะ ขั้นตอนที่ สาม การหดเกร็งแบบทนทาน หนึ่ง นาทีสุดท้าย การหดเกร็งแบบทนทาน ซึ่งช่วยสร้างความอดทนสำหรับการทำงานที่ยาวนาน หดเกร็งกล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกราน และกลั้นไว้นานที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้อย่างสบาย โดยไม่กลั้นหายใจ ตั้งเป้าไว้ที่ สิบ หรือ สิบห้า วินาทีในตอนแรก และค่อยๆเพิ่มขึ้น เมื่อคุณแข็งแรงขึ้น จากนั้นอีกครั้ง ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ทำซ้ำสามหรือสี่ครั้ง สิ่งนี้จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงจริงๆ เพื่อผลลัพธ์ที่ยาวนานค่ะ นั่นแหละค่ะ สาม นาทีทุกวัน ฟังดูง่าย และมันก็ง่ายจริงๆ แต่พลังของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ และการทำอย่างถูกต้อง แม้ว่าการออกกำลังกายเหล่านี้จะง่าย แต่ก็มีข้อผิดพลาดทั่วไปบางอย่างที่สามารถลดประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งทำให้เกิดความเครียดได้ ข้อผิดพลาดที่หนึ่ง การดันลง อย่าดันลง นะคะ คุณกำลังพยายามยกและบีบขึ้น ไม่ใช่บังคับลง นี่เป็นข้อผิดพลาดที่พบบ่อย และจริงๆ แล้วมันสามารถทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอแรง หรือก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆได้ค่ะ ข้อผิดพลาดที่สอง กลั้นหายใจ หายใจตามปกติ และเป็นธรรมชาติระหว่างการออกกำลังกาย การกลั้นหายใจจะเพิ่มความดันในช่องท้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดกับจุดประสงค์ และสร้างความกดดันต่อร่างกายของคุณค่ะ ข้อผิดพลาดที่สาม ใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่น มุ่งเน้นเฉพาะกล้ามเนื้อพื้นอุ้งเชิงกรานของคุณเท่านั้น หลีกเลี่ยงการเกร็ง กล้ามเนื้อหน้าท้อง ก้น หรือต้นขา ถ้าคุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเหล่านี้กำลังทำงาน แสดงว่าคุณทำผิดวิธี การออกกำลังกายนี้เกี่ยวกับการแยกกล้ามเนื้อส่วนนั้นออกมาเท่านั้นค่ะ ข้อผิดพลาดที่สี่ ทำมากเกินไป การทำมากไม่ได้หมายความว่าดีกว่าเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อเริ่มต้นยึดตามกิจวัตร สาม นาทีต่อวัน เพราะการออกกำลังกายมากเกินไป อาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้า หรือปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ และสุดท้าย จุดที่สำคัญและไม่สามารถต่อรองได้ แม้ว่าการออกกำลังกายแบบคีโก้จะมีประโยชน์อย่างมาก และเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับสุขภาพเชิงป้องกันและสนับสนุน แต่มันไม่ใช่วิธีแก้ไขปัญหาที่มหัศจรรย์สำหรับทุกปัญหานะคะ ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาการแข็งตัวที่ยืดเยื้อ ปัญหาการปัสสาวะที่รุนแรง ปวดระหว่างการแข็งตัว หรือความไม่สบายใดๆ ในบริเวณอุ้งเชิงกราน มันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรึกษาแพทย์ หรือแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะของคุณทันทีค่ะ อาจมีภาวะสุขภาพที่แฝงอยู่ เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน ความเสียหายของเส้นประสาท ความไม่สมดุลของฮอร์โมน หรือแม้กระทั่งปัญหาต่อมลูกหมากที่ต้องการความสนใจจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การรักษาตนเองในภาวะเหล่านี้อาจเป็นอันตรายได้ การวินิจฉัยและการรักษาในระยะเริ่มต้น มักเป็นหนทางที่ดีที่สุดเสมอสำหรับสุขภาพที่ดีที่สุดในระยะยาวค่ะ อย่าลังเลที่จะขอความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทุกคนที่ฟังอยู่ การควบคุมสุขภาพของตัวเอง แม้กระทั่งส่วนที่เราไม่ค่อยพูดถึงกันอย่างเปิดเผย เป็นสัญญาณของความแข็งแกร่ง และการเคารพตนเองอย่างแท้จริงค่ะ กิจวัตร สาม นาทีต่อวันนี้ เป็นวิธีที่ง่าย แต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ในการลงทุนกับความแข็งแรงของการแข็งตัวในระยะยาว ความมีชีวิตชีวา และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของคุณ มันเกี่ยวกับการสร้างนิสัยด้านสุขภาพพื้นฐาน ที่ให้พลังแก่คุณในทุกด้านของชีวิต ปรับปรุงความมั่นใจและความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของคุณค่ะจำไว้นะคะว่าการออกกำลังกายเหล่านี้ทำงานได้ดีที่สุด เมื่อเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางด้านสุขภาพแบบองค์รวม รวมมันเข้ากับอาหารที่สมดุล การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอสม่ำเสมอ การนอนหลับที่ดี และเทคนิคการจัดการความเครียด คิดว่ามันเป็นการติดตั้งเครื่องมือทั้งหมดที่ร่างกายของคุณต้องการ เพื่อทำงานในระดับสูงสุดค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าผลลัพธ์จะเริ่มเห็นได้ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน บางคนอาจเห็นผลเร็วกว่า บางคนอาจใช้เวลานานกว่า ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน แต่ที่สำคัญคือ ความอดทนและความสม่ำเสมอค่ะ ถ้าการสนทนาวันนี้ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง และพร้อมที่จะดำเนินการเชิงรุกมากขึ้นสำหรับสุขภาพของคุณ นี่คือวิธีที่คุณสามารถรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้ กดไลค์วิดีโอนี้เลย ตอนนี้เพื่อให้อัลกอริทึมแสดงให้ผู้ชายคนอื่น ๆ ที่ต้องการข้อมูลนี้ได้เห็นสมัครสมาชิกช่องของเรา และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ที่ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะสำหรับสุขภาพของผู้ชายหลังอายุ หกสิบ ปี ทิ้งคำถามหรือความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง ผมอ่านทุกความคิดเห็นและความคิดของคุณมักจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับวิดีโอในอนาคต คุณอยากให้ผมครอบคลุมหัวข้ออะไรอื่น ๆ เกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชายบ้างคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ร่วมอยู่กับผมวันนี้นะคะ ในวิดีโอต่อไป ผมจะพูดถึงอีกหัวข้อสำคัญ การดูแลสุขภาพต่อมลูกหมาก ควรตรวจเมื่อไหร่ และทำไมมันถึงสำคัญ เราจะลงลึกในแนวทาง ล่าสุดความเข้าใจผิดที่พบบ่อย และสิ่งที่ผู้ชายทุกคนจำเป็นต้องรู้ เพื่อปกป้องต่อมลูกหมากของตัวเอง คุณไม่ควรพลาดวิดีโอนั้นเลยค่ะ รักษาข้อมูล รักษาสุขภาพ และควบคุมความเป็นอยู่ที่ดีของคุณต่อไป แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ